สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง E Luxe Motors นะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาสัมผัสกับรถยนต์ที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของตลาดรถ SUV ในประเทศไทย นั่นก็คือ All New Honda Control V 2026 ครับ Control V ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่มันคือส่วนหนึ่งของครอบครัวคนไทย มาอย่างยาวนาน และการกลับมาในเจเนอเรชันใหม่นี้ก็พร้อมที่จะยกระดับมาตรฐานความสบายและความปลอดภัยไปอีกขั้น เพื่อตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของครอบครัวคนไทย เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกครับ All New Honda Control V 2026 มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดูแข็งแกร่ง และพรีเมียมมากขึ้น ในทุกมิติดีไซน์ด้านหน้าดูบึกบึน ด้วยกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้น และไฟหน้าเลดที่เฉียบคมเส้นสายรอบคันถูกออกแบบ ให้ดูมีมิติ และทรงพลังมากขึ้นทำให้ตัวรถดูโอ่อ่าและน่าเกรงขาม และที่สำคัญยังมีรุ่นย่อยใหม่ Trailsport ที่เพิ่มความสมบุกสมบันด้วยดีไซน์ และอย่างแบบ All Terrain เข้าไปอีกขั้น ซึ่งสะท้อนถึง DNA ความเป็น SUV ที่พร้อมลุยได้ ในทุกสถานการณ์แต่ก็ยังคงความหรูหราไว้ได้อย่างลงตัว เข้ามาในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสได้ถึงความหรูหรา และกว้างขวางที่เหนือกว่าในทุกๆ ด้านครับ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอลขนาดใหญ่ 10.2 นิ้ว ในรุ่นท็อป และหน้าจอสัมผัส ขนาด 9 นิ้วที่รองรับ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อเป็นเรื่องง่าย และไร้สายอย่างแท้จริง นอกจากนี้ยังมี Wireless Charger สำหรับชาร์จมือถือที่ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายอีกด้วยวัสดุที่ใช้ภายในถูกยกระดับให้ดูพรีเมียม และมีคุณภาพสูงขึ้น และจุดเด่นที่สำคัญของ Control V ที่เราทุกคนรู้ดีก็คือ ความกว้างขวาง ครับ พื้นที่โดยสารด้านหลังกว้างขวางนั่งสบายเหมาะสำหรับผู้ใหญ่ หรือการเดินทางพร้อมครอบครัวอย่างแท้จริง และเมื่อพับเบาะหลังลงก็จะสามารถเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้อีกมหาศาลทำให้ Control V เป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในชีวิตประจำวัน หรือการออกทริปต่างจังหวัด มาถึงเรื่องของสมรรถนะกันบ้างครับ Honda Control V ใหม่ มาพร้อมกับขุมพลังให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์ 1.5 ลิตร ที่ให้กำลังและแรงบิดที่น่าประทับใจ และยังมีระบบ eHEV Full Hybrid ที่เป็นพระเอกของเราในวันนี้ ซึ่งให้สมรรถนะการขับขี่ที่ทรงพลังและตอบสนองได้ทันใจ แต่ในขณะเดียวกันก็ประหยัดน้ำมันได้อย่างน่าทึ่ง ให้การเดินทางของคุณราบรื่น และนุ่มนวลในทุกเส้นทาง และแน่นอนว่าทุกรุ่นมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing ที่ครบครันเพื่อปกป้องคุณและครอบครัวในทุกการเดินทาง โดยสรุปแล้ว All New Honda Control V 2026 คือการยกระดับครั้งสำคัญของรถยนต์ในกลุ่ม SUV ที่มีครบครัน ทั้งในด้านดีไซน์ ที่ดูพรีเมียมเทคโนโลยีที่ทันสมัยห้องโดยสารที่กว้างขวาง และสมรรถนะการขับขี่ที่ยอดเยี่ยมทำให้มันเป็นรถ SUV ที่สมบูรณ์แบบสำหรับครอบครัวคนไทยอย่างแท้จริง ถ้าคุณกำลังมองหารถ SUV ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ Control V ใหม่ คือคำตอบครับ ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่อง E Luxe Motors ของเรานะครับ แล้วเจอกันใหม่ ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ